ครับผมอันนี้เวลาหกหกโมง กว่าๆนะครับนี่เรามาพักอาบน้ำที่เกาะช้างนะครับ ดูบรรยากาศก่อนครับ หาดสวยครับ ขี้เกียจครับขี้เกียจ ครับผม สุดยอดครับทริปนี้โคตรมันเลย แร่นองศูนย์ห้า ครับพระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับ สวยไหมครับสวยมากครับ บรรยากาศ ยามเย็นครับ โอ้โหเดี๋ยวถ่ายวิวซะหน่อย สวยงามนะครับ หาดทรายสายลม อันนี้จัดเต็มจัดเต็ม ครับโอเคนะครับ